สวัสดีค่ะโมบาย BNK48 ค่ะโมบายก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live_TH ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้พบกับรายการแอป Transport ทาง YouTube Daily New Live_TH ทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง วันนี้รายการแอป Transport พาคุณผู้ชมมาร่วมงานแถลงข่าว ความร่วมมือระหว่างองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.กับธนาคารกรุงไทย ในโครงการเปิดรับชำระค่าโดยสารผ่านกรุงไทย QR Code ซึ่งวันนี้มีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ
สำหรับโครงการรับชำระค่าโดยสารผ่านกรุงไทย QR Code ได้เปิดตัวนำร่องกับรถเมล์ Airport Bus 2 สาย คือสาย A1 เส้นทางสนามบินดอนเมืองหมอชิต 2 และสาย A2 เส้นทางสนามบินดอนเมืองอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รวม 24 คัน นโยบายไทยแลนด์ 4.0 ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พยายามผลักดันให้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาเปลี่ยนประเทศ รวมถึงเชิญชวนประชาชนและภาคธุรกิจ หันมาชำระเงินโดยใช้บัตรเดบิตกับโทรศัพท์มากขึ้น เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมที่ไร้เงินสดเหมือนหลายประเทศทั่วโลก รถเมล์ที่ให้บริการรับชำระค่าโดยสารด้วยระบบ QR Code จะมีสติกเกอร์สีฟ้าข้อความจะเขียนระบุว่ารถคันนี้รับ QR Code จ่ายได้ทุกธนาคาร ซึ่งจะติดบริเวณด้านหน้า ด้านหลังรถ และบริเวณประตูทางขึ้นทั้งสองข้าง เพียงแค่ผู้โดยสารมีแอปพลิเคชันของธนาคารในประเทศไทยจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้ เริ่มต้นผู้โดยสารต้องเปิดแอปพลิเคชันของธนาคารที่ตนเองใช้งานอยู่ขึ้นมา แล้วเลือกเมนู QR Code บางธนาคารจะให้ใส่รหัสผ่านการเข้าใช้งานด้วย ซึ่งต้องกรอกรหัสผ่านก่อน จากนั้นสแกน QR Code สติกเกอร์ QR Code ที่ติดอยู่บนรถเมล์โดยสติกเกอร์นี้จะใส่อัตราค่าโดยสารไว้เลย เมื่อสแกน QR Code ค่าโดยสาร 30 บาทจะปรากฏขึ้น จากนั้นให้กดยืนยัน ส่วนอีกวิธีหากชำระค่าโดยสาร QR Code ที่ป้ายห้อยคอของพนักงานเก็บค่าโดยสาร ต้องเปิดแอปพลิเคชันของธนาคาร เลือกเมนู QR Code ใส่รหัสผ่านการเข้าใช้งานของแอป จากนั้นนำมือถือสแกน QR Code บนป้ายห้อยคอของพนักงานเก็บค่าโดยสาร กรอกจำนวนค่าโดยสาร แล้วกดยืนยัน เป็นอันเสร็จขั้นตอน โดยระบบจะหักยอดเงินในบัญชีธนาคารของผู้ใช้บริการ โอนเป็นค่าโดยสารให้กับขสมก.โดยระบบจะบันทึกและแสดงสลิปการชำระค่าโดยสารบนสมาร์ทโฟนของผู้ใช้บริการ เพื่อใช้เป็นหลักฐานการชำระเงินแสดงต่อพนักงานเก็บค่าโดยสาร
เราเริ่มใช้ในสาย A1 A2 มาตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนาแล้วนะครับ การตอบรับของพี่น้องประชาชนในช่วงเริ่มต้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันปัญหาต่างๆน่าจะไม่มีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ก็ขยายต่ออีก 2 สายด้วยกัน ในสาย A3 กับสาย A4 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น แผนของขสมก.ที่จะ ใช้เทคโนโลยีในการเก็บค่าโดยสาร ซึ่งอยู่ในแผนฟื้นฟูของขสมก.อยู่แล้วนะครับ ชาวต่างชาติยังไม่สามารถใช้ได้ เนื่องจากว่ามันต้องมีบัญชีธนาคารที่อยู่ในประเทศไทย แต่อนาคตเนี่ยของธนาคารกรุงไทยก็พยายามจะทำให้ใช้ได้เหมือนกับบัตรเครดิตนะครับ ซึ่ง สาย 4 สายเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 30% ที่ใช้บริการเนี่ย
ขสมก.ทำตัว QR Code มาเพื่อความสะดวกสบายของท่านผู้โดยสารนะคะ คือได้สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ ส่วนของพนักงานเก็บค่าโดยสารก็ยังคงอยู่นะคะ ซึ่งเราก็ยังต้องดูแลท่านผู้โดยสารที่ขึ้นลงบนรถทุกๆวันนะคะ ซึ่งยังต้องใช้เจ้าหน้าที่ของพนักงานเก็บค่าโดยสารดูแลนะคะ ไม่สะดวกในการจ่ายเงินผ่าน QR Code ผู้โดยสารที่เดินทางกับเราก็สามารถจ่ายเงินสดได้กับพนักงานเก็บค่าโดยสาร ตามปกติทั่วไปนะคะ
คือโดยทุกวันนี้ค่ะสังคมเรามันก็แบบพัฒนาไปยุค 4G แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออะไรต่างๆที่มันมีประโยชน์แม้กระทั่งต่อตัวเราเองเพราะความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายิ่งมี QR code เวลาเราไม่มีเงินสดเราไม่มีนู่นนี่นั่นเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถสแกน QR code แล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกมากๆ
เดิมทีการเก็บค่าโดยสารด้วยการใช้ตั๋วเริ่มจากเรือเมล์ก่อน เพราะเรือเมล์เกิดก่อนรถเมล์ ตั๋วที่ใช้กับเรือเมล์นั้นจะเป็นชนิดตั๋วพับ แบบซ้อนกันเป็นพับๆ จึงนิยมเรียกว่าตั๋วพับ มีลักษณะเป็นแถว แถวละ5ใบพับซ้อนกัน จะใช้เล็บฉีก สมัยก่อนพนักงานเก็บค่าโดยสารจึงนิยมไว้เล็บกันยาวพอสมควร เพื่อสะดวกในการฉีกตั๋ว ต่อมาราวปีพุทธศักราช 2461 บริษัทนายเลิศซึ่งเป็นบริษัทเดินรถเมล์ในกรุงเทพครั้งแรกได้นำตั๋วพับของเรือเมล์มาใช้กับรถเมล์ขาวของบริษัทนายเลิศเป็นครั้งแรกเพื่อความสะดวกในการเก็บค่าโดยสารรวดเร็วขึ้นบริษัทนายเลิศได้เปลี่ยนตั๋วพับมาเป็นตั๋วม้วนพร้อมกับนำกระบอกตั๋วมาใช้ควบคู่กันเป็นบริษัทแรกกระบอกตั๋วสมัยก่อนทำด้วยโลหะทองเหลืองยาวประมาณ1ฟุตมีขนาดเดียวทำเป็นช่องๆ 4-5 ช่องซึ่งพนักงานเก็บค่าโดยสารจะมีกระเป๋าสะพายไว้เก็บเงินโดยเฉพาะ จากนั้นเปลี่ยนวัสดุจากโลหะทองเหลืองมาเป็นโลหะสังกะสีตะกั่วก่อนจะดัดแปลงกระบอกตั๋วมาเป็นแบบสแตนเลสตามความนิยมเพื่อความคงทนถาวรและสวยงามปัจจุบันหาซื้อได้ตามแหล่งตลาดใหญ่ๆเช่นบางลำพูรวมถึงมีร้านรับทำกระบอกตั๋วราคาตั้งแต่500 บาทไปจนถึงหลักพันบาทตามขนาดความยาว กระบอกตั๋วรถเมล์ขสมก.อาจจะดูเรียบๆเพราะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแต่รถร่วมเอกชนมีการดัดแปลงรูปแบบใส่สีสันลวดลายฉูดฉาดตาด้วยสติกเกอร์เพื่อความสวยงามนอกจากอาชีพทำกระบอกตั๋วรถเมล์แล้วยังมีช่างซ่อมกระบอกตั๋วรถเมล์ด้วยหากว่าประเทศไทยกลายเป็นสังคมที่ไร้เงินสดจึงไม่ใช่แค่บทอวสานของกระเป๋ารถเมล์และกระบอกตั๋วรถเมล์เท่านั้นแต่นั่นหมายถึงการอวสานของอีกหลายอาชีพที่เกี่ยวกับกระบอกตั๋วรถเมล์นั่นเอง
วันนี้รายการ At Transport หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ทาง YouTube Dailynews Live_TH ทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ